จะแวง
ดูมือหน่อยนึง
มือนิดเดียวเอง
มือนิดเดียว
น้ำใจใหญ่น้ำใจใหญ่น้ำใจใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ค่ะ
เอ่อ ตัวน้อยนะ
ตะคนจริง แสดงว่าเพิ่งตื่นตื่นบ่อย ถ้ามีก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เออตัวน้อยๆเหมือน
วันนี้มาดูลิเกเรา
ชวนคนไปนะมายังยืน
ง่วงไหม หนูง่วงไหม
แต่มันยังใส่ถุงเท้าแล้ว
ตัวน้อยต่อ
หนาว
อากาศหนาว
หนูง่วงไหม
หัวเราะแต่กับนุ่นมาดูดู เออยิ้มดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มแต่กับนุ่นน่ะอ่ะเอออ่ะ
เอ๋ เอ๋ เอ๊ะ ว้ายน้ำจิ้มน้องหกออกมาแล้วนะน่ะ น้ำจิ้มน้องหกออกมาแล้วน่ะ
เออผมอยากคุยด้วยอยากคุยกับนุ่น
น้ำจิ้มน้องหกมานั่นน่ะกุ้งเต็มเลยนั่นน่ะ
กล้องเลย
เหมือนกันนะเนี่ย
กล้องกล้องนอนดึกแล้วเนี่ย
จะแวง
ดูมือหน่อยนึง
มือนิดเดียวเอง
มือนิดเดียว
น้ำใจใหญ่น้ำใจใหญ่น้ำใจใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ค่ะ
เอ่อ ตัวน้อยนะ
ตะคนจริง แสดงว่าเพิ่งตื่นตื่นบ่อย ถ้ามีก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เออตัวน้อยๆเหมือน
วันนี้มาดูลิเกเรา ง่วงไหม หนูง่วงไหม
แต่มันยังใส่ถุงเท้าแล้ว
ตัวน้อยต่อ
หนาว
อากาศหนาว
หนูง่วงไหม
หัวเราะแต่กับนุ่นมาดูดู เออยิ้มดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มแต่กับนุ่นน่ะอ่ะเอออ่ะ
เอ๋ เอ๋ เอ๊ะ ว้ายน้ำจิ้มน้องหกออกมาแล้วนะน่ะ น้ำจิ้มน้องหกออกมาแล้วน่ะ ใช่ไหมคะ
เออเหมือนอยากคุยด้วยอยากคุยกับนุ่น
น้ำจิ้มน้องหกมานั่นน่ะกุ้งเต็มเลยนั่นน่ะ
กล้องเลย
เหมือนกันนะเนี่ย
นอนดึกนะเนี่ย